ดีคอมสูงโอนถอนเร็วทันใจต้อง
This ain't a song for the broken hearted. No silent prayer for faith departed.
ครับสวัสดีครับแฟนๆรายการมวยไทยออนไลน์เราก็ได้มาพบกันเช่นเคยครับ ผมวันนี้ผู้จัดการมวยไทยออนไลน์ ได้นำท่านมาสู่ วันพุธวันนี้เป็นมวยรายการ ของน้องโบ๊ทศึกเพชรวิเศษและวันนี้ผมได้นำอาจารย์ชัยพรอุเทนสุด ที่เป็นอาจารย์อยู่กับคู่วงการมวยมาไม่ต่ำกว่า 40-50 ปีครับผมอยากจะพูดตรงนี้นะครับว่าอาจารย์ชัยพรเนี่ยมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องวิจารณ์มวยมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนักมวยมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องเขาเรียกว่าเป็นอาจารย์ที่ ดูมวยมาช้านานแล้วก็มีความรู้ ที่ทางมวยไทยออนไลน์เราได้เชิญมาครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณจิ้นสวัสดี สมาชิกที่ เปิดเว็บเข้ามาชมมวยไทยออนไลน์
เว็บมวยไทยออนไลน์เป็นเว็บที่เวลานี้ครับอาจารย์
ครับ
อยากจะบอกแล้วก็อยากจะพูดว่าเวลานี้ดูได้ทั่วโลก
อืม
เวลานี้ครับ
ครับจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
คุณจิ้นเว็บเนี่ยมันมีหลายเว็บนะแต่ว่าเว็บมันก็มีเว็บเล็กเว็บน้อยนะเว็บคือเว็บทั่วๆไปอ่ะแต่วันนี้ผมมาสัมผัสตรงนี้แล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันใหญ่โต
ครับผม ครับผม ครับผมครับ ครับ
นะไปทั่วโลก
ครับครับเขาเรียกว่าของเรานี้
อืม
มีทั้งข่าวสารเกี่ยวกับทุกๆเรื่องฮะอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องวงการ
ครับ
เมือง
ฮะ
วงการทุกๆอย่าง รวมอยู่ในเว็บไซต์นี้
เรียกว่าครบวงจร
ครบวงจรเลยครับอาจารย์อยากจะรู้เรื่องเลทอยากจะรู้เรื่องผลฟุตบอลอยากจะรู้เรื่องเขาเรียกว่าข้อมูลในตรงนี้ครับเต็มเปี่ยมฮะอาจารย์
ครับ
ครับผม แล้ววันนี้เนี่ยที่เชิญอาจารย์มาเนี่ยก็อยากให้อาจารย์มาพูดคุยกับทางรายการ
ครับ
ว่าอยากจะให้ทัศนะวันนี้เกี่ยวกับเรื่องมวยศึกเพชรวิเศษวันนี้
ครับ
ว่าใครชกกับใครคู่ไหนอาจารย์ชอบคู่ไหนอาจารย์ฟันธง และ ช่วงที่สองผมก็จะมอบเงินรางวัลให้อาจารย์ชัยพรที่ว่าอาจารย์ชัยพรทายผลได้ชนะเลิศที่สอง เพราะว่าเมื่อวันจันทร์ผมได้มอบให้คุณศักดิ์เกียรติอนันต์
ครับ
ชนะเลิศคนที่เขาเรียกว่าชนะเลิศที่ 3ไปแล้วแล้ววันนี้เนี่ยผมก็จะได้มามอบเงินรางวัลให้อาจารย์ชัยพรครับวันนี้ครับอาจารย์ครับผมก็อยากจะย้อนเข้าเกี่ยวกับเรื่องคู่มวยเมื่อวานนี้อาจารย์ได้ดู
ครับ
มวยศึกแสงระหว่างพันปลาเปล่าครับ
เมื่อวานเนี่ยผมตั้งใจจะไปเพราะว่าดูมวยแล้วดูมันก็น่าเล่นหลายคู่นะแต่ว่าบังเอิญเนี่ยฝนตกโอ้ตกหนักเลยตกชนิดว่าเรียกแท็กซี่ไม่ไปอ่ะผมบอกไปแค่หัวลำโพงเนี่ยหรือว่าไปแค่บางซื่อแต่ผมจะไปใต้ดิน
ครับ ครับผม อ๋อครับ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  <laughs> ครับ ครับ
ไปไม่ได้ฮะก็เลยต้องหยุดดูเมื่อวาน
ครับครับ ไม่เป็นไรครับผมมีผลมวยแล้วก็มีผลการต่อสู้ครับอาจารย์ครับ
ครับ
คู่ที่หนึ่ง จะเป็นตะเพียนทองอขำอินครับอาจารย์
ครับ
ฝ่ายแดงส่วนฝ่ายน้ำเงินจะเป็นวันพระเดชชอพินราช คู่นี้เนี่ย 2-3 ยกก็ไม่ค่อยเล่นกันเท่าไหร่เพราะเป็นคู่แรกถูกไหมอาจารย์นะ
ครับอ๋อปกติเนี่ยคู่แรกเขาก็นั่งดูกัน
ครับ ครับผมพอหมดยก4น้ำเงินก็มาต่ออีกทีหนึ่งก็ครบยก5ก็น้ำเงินชนะขาดลอยไป
นั่งดูกันก่อน ครับ
ครับผมก็เป็นวันพระเดชชอพินราชชนะคะแนนตะเพียนทองอขำอินไป ส่วนคู่ที่2ก็เป็นป้อมเพชรสคณิสร แดงน้ำเงินก็วีรชาติโคโยฮะอีซูซุ คู่นี้เนี่ยต่อยกันเบียด
เดี๋ยวคุณจิ้นผมสงสัยนิดนึง
ครับครับ
เมื่อวานเนี่ยบางฉบับเนี่ย
ครับ
บางที่เขาลงเป็นป้อมเพชรเอราวัณ
ป้อมเพชรเอราวัณ
ฮะ แต่ถ้าในใบปลิวเป็นป้อมเพชรสองคณิสรหรือไงฮะครับก็คงจะเป็นตามนั้นนะ
ใช่ครับผมครับผม ใช่ฮะใช่ฮะอันนี้มาไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ครับอาจารย์
มันอย่างนี้คุณจิ้นบางครั้งต้องซีเรียสนะ
ครับผม ครับผมครับ
เพราะว่าป้อมเพชรเอราวัณกับป้อมเพชรสองคณิสรเนี่ยมันคนละคนคราวนี้ในลักษณะของคนที่ไปเล่น
คนละตัว อ๋อครับ ครับครับครับ
นะหรือว่าคนวิจารณ์เนี่ย
ครับ
นะถ้าพูดถึงว่าป้อมเพชรระหว่างสองป้อมเพชรเนี่ยป้อมเพชรเอราวัณดีกว่าแน่เพราะว่าเขามีดีกรีเป็นแชมป์ภาคใต้
นี่ไงครับนี่ไงนี่แหละคืออาจารย์ชัยพรเขาเรียกว่านี่แหละคือ อาจารย์ที่แท้จริงของวงการมวยเกี่ยวอยู่กับวงการมวยมาช้านานไม่ต่ำกว่า 40-50 ปีถูกไหม
ครับ
ถึง50ไหมอาจารย์
50 กับ50 ปี
คือว่าคุกคีอยู่กับวงการมวยมา50 ปีครับผมก็ได้ชื่ออาจารย์มาได้ยินชื่ออาจารย์มาตั้งแต่เด็กๆแล้วครับแล้วก็ผมก็ได้สัมผัสกับอาจารย์ว่า
50 ปี
อาจารย์เนี่ยเป็นคนที่อยู่กับวงการมวยอยู่กับวงการหมัดมวยมาเนี่ย 40-50 ปีครับก็คู่ป้อมเพชรกับคู่วีรชาติ มวยคู่นี้พลิกไปพลิกมาครับอาจารย์ครับ
ครับ
พอมาหมดยก2ขึ้นยก3แดงต่อ 7-4 พอหมด3ขึ้น4เนี่ยน้ำเงินพลิกกลับมาเป็นต่อ 7-2 4-1 แล้วก็ครบ5ยกน้ำเงินชนะขาดลอยไปครับก็คือเจ้าวีรชาติชอโคยูฮะอีสุคู่นี้เนี่ยเขาเรียกว่าพลิกล็อกกันไปครับ
ครับ ครับ
ส่วนคู่ที่3คู่ แดงเลิศนิมิตสิทธิ์จากกุ้ง น้ำเงินหนุ่มตังสอสยามชัยครับอาจารย์ครับ
ครับ
บท1ขึ้น2เนี่ยราคายันกันเลยฮะเบียดกันไปเบียดกันมาพอหมด2ขึ้น3ก็อยู่เจ้าเลิศนิมิตพอหมด3ขึ้น4เนี่ยก็ยังยันกันอีกฮะอาจารย์
ครับ
เบียดกันไปเบียดกันมานอกกันในฮะอาจารย์คู่นี้
อืม
หนุ่มตังเนี่ยได้ตีนซ้ายได้แข้งซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายส่วนเลิศนิมิตเนี่ยเวลาจับในเนี่ยแกจะเค้นเข่าตีแบบครับผมเหนียวฮะเหนียวเหนียวเหนียวแต่เด็กคนนี้อาจารย์นะ
ครับ โอ้แกจับเหนียวนะเวลาแกจับหน้าจับหน้ากลัวมาก
<coughs> ผมอยากจะเสริมนิดนึงว่าถ้าเลิศนิมิตเนี่ย ถ้าชกถูกวิธีเด็กตัวนี้เนี่ยอนาคตไกลแน่นอน
อืม
แต่เวลาแกพอแกได้ในเสร็จแกก็จะออกมาเต้น
ครับ
ได้ในเสร็จแกก็ออกมาเต้น
ฮะ
ก็เลยกลายให้เกมเป็นกลายเกมเบียด
แต่ถ้าเบียดในตลอดถ้าเบียดในตลอดก็แปลว่าไปตลอด
ในตลอดนี่ก็จะเขาเรียกว่าตีม้วนเดียว
อ๋อครับ
เขาเรียกว่าแกจะพอได้ในปั๊บแกก็ออกมาเต้นได้ในได้ออกเขาเรียกว่าต่อยลูกมากไปนิดนึง
อ๋อ ลงมากไปนิดหนึ่ง
ครับผมก็พอครบยกก็เป็นฝ่ายชนะคะแนนเจ้า หนุ่มตังสอสยามชัยไปหนุ่มตังน้อยสอสยามชัยไปส่วนคู่ที่4ตะกรุดทองอ้วน ออ้วนสุวรรณกับ น้ำเงินสุมาอี้อวีรวรรณคู่นี้นี่2ยกก็อยู่ที่เจ้า ทางสุมาอี้ครับสุมาอี้นี่ต่อยสมชื่อ แล้วก็ต่อยเขาเรียกว่า <coughs> ขออภัยครับ ต่อยเขาเรียกว่าทางเจ้าตะกรุดทองเนี่ยดูสู้ไม่ได้เลยครับโดนแพ้น็อกไปในยกที่4มาคู่ที่5คู่นี้เป็นเทพนิมิตสิทธิ์มนชัยกับสองคม สองคมนี้ อาจารย์จำ ชื่อค่ายเดิมได้ไหม
สองคมสยุพินดาแล้วก็มาเป็นสองคมวสังประภัย
ครับผมใช่ครับ วอสังประภัยถูกต้องครับถูกต้องครับอาจารย์ครับ คู่นี้เนี่ยขึ้นมาก็2ยกนี่ยันกันนะอาจารย์พอยก3มาก็เจ้าสองคมเนี่ยรู้สึกว่าจะได้ใน
ครับ ครับ
สะพายแร่งมัดครับเขาฮะพวกนี้ถ้าสภาพมาดีๆเนี่ยผมว่าเทพนิมิตเนี่ยไม่น่าสู้ได้แต่เมื่อวานนี้เนี่ยเพิ่งมาหายใจไว้2ครั้ง
เก๋า เก๋าฮะเก๋า ครับ ครับ
ก็ยังชนะเทพนิมิตอยู่เพราะว่ารูปร่างได้เปรียบรูปร่างได้อะไรครับก็เป็นฝ่ายชนะคะแนนไปเมื่อครบ5ยก
อืม
มาคู่ที่6ชาติชายน้อยสประสบโชคกับนนทกิจตอหมอศรี ผมกราบเรียนแฟนๆรายการมวยไทยออนไลน์ไว้อย่างนี้นะครับว่าเมื่อวานนี้เนี่ยผมได้พูดแล้วก็ผมได้แจกแจงกับพี่แก้วว่า ทางเจ้าชาติชายน้อยเนี่ยอาจารย์จำได้ไหมครับว่าเวลาชกทีไรเนี่ยกลิ่นจะไม่ค่อยดี
ครับ
ถูกไหมฮะผมพูดอย่างนี้ถูกไหม
ฮะ ถูกครับ
ถ้าผมพูดถูกอาจารย์ต้องบอกว่าถูกนะถ้าไม่ถูกอาจารย์ต้องบอกว่าไม่ถูก
คือ เด็กเนี่ย ทางชาติชายน้อยเนี่ย
ครับ
ตามปกติแล้วเนี่ยนะเขาจะมีอยู่คู่กันกับเจ้าบริเดชหรือว่าสองคมนะ
มันมีบรรลือเดชตัวหนึ่ง
นะซูเปอร์ท็อปคนหนึ่ง
หรือว่าเจ้าเวลานี้ที่เปลี่ยนเป็นสองคมสอสุริยันนำโชค
สอสุริยันใช่
ถูกไหมฮะแล้วก็มี
สอศรีสุริยัน
ซูเปอร์ท็อป
ซูเปอร์ท็อป
ทั้งหมดเนี่ยมากัน3ตัวที่ว่าแรงๆที่ว่าต่อยแล้วแบบว่าตอนนั้นเนี่ยจับหน้าจับตาว่าเป็นดาวรุ่งเลย
ครับ ครับ
แล้วเป็นมวยอนาคตไกล
อืม
แล้วคิดว่าต้องเป็นมวยเงินแสนแต่พอต่อยไปต่อยมาเพราะอะไรอาจารย์เพราะอะไร
ครับ ระยะหลังๆนี่ผมว่าน่าจะเป็นเพราะว่า น้ำเลี้ยงหรือเปล่าหรือว่า อะไรสักอย่างนะเพราะว่าใหม่ๆเนี่ยแรกๆนี่แข็งแรงยัดไส้ได้รุนแรง
เขาเรียกว่ามาใหม่ๆเนี่ยมองเลยครับทางอาจารย์เนี่ยก็มองว่าจะอาจจะต้องเป็นมวยเงินแสนแน่นอน
ครับ
หรือว่าอาจจะเป็นมวยที่ว่า ชื่อเสียงดีแน่นอน
ครับ
แต่พอต่อยไปต่อยมาเขาเรียกว่ายิ่ง drop ลง drop ลง drop ลงถูกไหมฮะ
ยิ่ง drop ลงฮะ ช่วงหลังนี่แพ้แล้วบางทีแฟนมวยคาใจนะ
นี่ไง
ทำไมมันแพ้ง่ายจังเลย
อาจารย์ผมถึงบอกอาจารย์ไงครับว่าชาติชายน้อยเนี่ยสประสบโชคเนี่ย เคยชกแล้วมีประวัติไม่ดีเคยชกแล้วโดนโห
อืม
เมื่อวานนี้ผมถึงวิจารณ์บอกว่าถ้าชาติชายน้อยตั๋วมาสู้
ครับ
ทีเด็ดประจำวันแต่เมื่อวานนี้ตั๋วมาแบบเขาเรียกว่าหลอมแหลมฮะอาจารย์ฮะ
อืม
พอ
อาจจะเป็นเพราะว่าหยุดนานไหม
เขาบอกว่าไปเป็นทหารมาแล้วทีนี้เนี่ยผมบอกให้อาจารย์ฟังนะครับความเชื่อถือชาติชายน้อยไม่มีอยู่แล้ว
ครับ อืมช่วง
ถ้าแพ้นนทกิจเนี่ยไม่รู้จะไปต่อยกับใครแล้วอาจารย์
อืม
นนทกิจเนี่ยเป็นมวยที่ว่าหน่อมแนม
ครับ
และเป็นมวยที่ว่าประเภทที่ใจไม่ค่อยดีอยู่แล้ว
ช่วงหลังเดินสายบ่อยนนทกิจเนี่ยแล้วก็เพิ่งไปแพ้เจ้าฤทธิเทวดามา
ครับครับ ครับ
นะ
ครับ ทีนี้เนี่ยผมก็ยังบอกกับแฟนมวยไทยออนไลน์อย่างนี้ครับว่าการเล่นมวยและการดูมวยเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้อาจารย์พูดยาวๆแล้วก็พูดให้แบบละเอียดกับ คนที่ฟังหรือว่าคนที่รับฟังรายการมวยไทยออนไลน์เนี่ยว่าจะได้ประโยชน์ขนาดไหนวันนี้ที่ผมเชิญอาจารย์ชัยพรมาไม่แน่นะครับต่อไปอาจารย์ชัยพรเนี่ยอาจจะได้มาจัดรายการที่นี่ทุกวันเพราะว่าเราก็จะมีการทาบทามมีการพูดคุยว่าอาจารย์ชอบไหมหรือว่ามีเวลาว่างไหมอยากจะมาจัดที่นี่ไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะเพราะว่าอะไรทุกสิ่งทุกอย่างครับมีการพูดคุยกันแล้วมีการเป็นไปได้ ครับก็เป็นทางเจ้านนทกิจตอหมอศรี ชนะคะแนนเขาเรียกว่าขาดลอยฮะอาจารย์พูดแล้วมันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อ
ครับ ไม่น่าเชื่อ
ใช่ฮะ
พอประกบขึ้นมาเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งนนทกิจเนี่ยเป็นมวยแทนด้วยเนี่ย
ครับ
หลายคนพอฟังปั๊บเอ้ยมันจะสู้ได้เหรอ
ครับผม
มันจะสู้ได้เหรอสู้ชาติชายน้อยได้เหรอนะ
ครับครับครับก็เป็นฝ่ายเจ้านนทกิจตอหมอศรีชนะคะแนนเขาเรียกว่าท้ายๆ 4-5 นี่ขาดลอยฮะอาจารย์นะ
ครับ
ครับผมแล้วก็มาเป็นคู่เอกครับคู่นี้อาจารย์ครับแก้วกังวานไก่ย่าง5ดาวยิมกับขวัญข้าวมรัตนบัณฑิต คู่นี้เนี่ย2ยกนี่เบียดกันเลยนะอาจารย์
ครับ
มีแก้วกังวานขึ้นมาเป็นต่อเล็กน้อย 5-4-3-2 พอหมด3ขึ้น4เนี่ยพลิกกลับมาเจ้า ขวัญข้าวเป็นต่อ 5-1 นะอาจารย์
ครับ
มันมีอยู่ลูกหนึ่งขวัญข้าวเนี่ยเตะเขาเรียกว่าเตะ ลอดกาดเข้าไปเลยฮะเตะ
อ๋อเข้ากันคอ
ครับผมแล้วก็ทางเจ้า
อ๋อ
แก้วกังวานเนี่ยเมา
ครับ
ยก2พอหมดยก2ขึ้นยก3พอหมด2ขึ้น3เจ้า ขวัญข้าว กลับมาเป็นต่อพอหมด3ขึ้น4เนี่ยขวัญข้าวก็เป็นต่อ 5-1 ครับอาจารย์
ครับ
พอหมด4ขึ้น5ก็เป็นต่อขาดลอยแล้วก็ราคาก็แพงก็เป็นฝ่ายชนะคะแนนขาดลอยไปครับครับ
ครับ
วันนี้เราได้แจกแจงเรื่องคู่มวยของเมื่อวานนี้แล้วก็วันนี้เนี่ยเราได้พูดคุยถึงเรื่องแสงสว่างพันปาไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็วันนี้เนี่ยผมอยากจะให้แฟนๆรายการเนี่ย หรือว่าผมอยากจะสอบถามเกี่ยวกับเรื่อง อาจารย์ชัยพรนิดนึงครับว่า เวลานี้เนี่ยอาจารย์ชัยพรเนี่ยทำงานหรือว่าทำหน้าที่หรือว่าทำรายการวิทยุอยู่ ที่ใดครับ
ผมทำเฉพาะเสาร์อาทิตย์ครับก็เป็นของตัวเอง
อ๋อทำเฉพาะเสาร์อาทิตย์แบบรายการคุณเตี้ยป่ะฮะ
ครับ รายการคุณเตี้ยห้องติดๆกันฮะ
ครับ
ของผม1350 ของ
อ๋อของอาจารย์ทำรายการอยู่1350 ครับครับครับ
1350 ครับกองพลที่ 1รักษาพระองค์
เวลากี่โมงครับอาจารย์
ถ้าวันเสาร์จะเป็น9 ถึง 10นะฮะ
วันเสาร์เป็น9 โมงถึง 10 โมง
9 โมงถึง 10 โมงฮะแต่ถ้า
1350 ครับครับ
1350นะกองพลที่1รักษา
จำไว้ดีนะครับใครที่เป็นแฟนของอาจารย์ชัยพร
ครับ
เวลา9 โมงถึง 10 โมง ช่อง AM 1350 ถูกไหมครับ
ครับ ถูกครับ
ครับผม
ถ้าวันอาทิตย์11
อันนี้เนี่ย
ถึง 12 จะเป็น2ช่วง
ครับ วันอาทิตย์ยังไงเนี่ย
11ถึง 12ฮะ
วันอาทิตย์
เสาร์9ถึง 10อาทิตย์ 11 ถึง 12ครับ
เสาร์9 ถึง 10อาทิตย์
11 ถึง 12ฮะ
11 5 โมงเช้าถึงเที่ยง
5 โมง 5 โมงถึงเที่ยงครับ
อ๋อแต่คือว่าเวลานี้หมายความว่าเสาร์เนี่ย9
ครับ
โมงถึง 10 โมง
ครับ
ถ้าอาทิตย์เนี่ย
11 ถึง 12ครับ
11 โมงถึงเที่ยง จำให้ดีนะครับใครที่เป็นแฟนรายการของอาจารย์ชัยพรครับเดี๋ยวช่วงที่2หรือว่าช่วงนี้เนี่ยช่วงแรกเนี่ยเดี๋ยวเรามาพักเบรกสักครู่เดี๋ยวช่วงที่2เรามาพบกันใหม่ครับ